Good morning, good morning, honey, honey.
Ja, god morgon, god morgon. Where have you been?
โบแค่เด
Ja.
ดอกไม้สวยไหมคะทุกคน ทุกคนดอกอันนี้หอมหอมเลยค่ะเนี่ย ดอกเด็กก็สวยนะคะทุกคน
Okej, öppna dörren.
โอเค today I can เอิบนะเบิ้งค่ะทุกคน อ่าพ่อใหญ่เอาอาหารให้ไก่แล้วที่นี่มันลอยออกนะคะ
Nej.
โอเค I can นะเอิบนะ
Ja, fem minuter eller tio. Sen det är med i break hela skit.
Yeah พ่อใหญ่ว่า
Okej.
โอเค let them go out.
Ja.
ข่อยเปิดคอกเอาไก่เข้าไว้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าข่อยย่านมาเคลียร์ต้นมักแตงข่อยนะคะ กับต้นมักพริกมาหันในใหญ่เดี๋ยวมาเคลียร์อีหยังก็สิเดิดเบิดก็สิเดสมอลเลยเบิดสุอย่าง มื้อนี้ก็หดผักตอนเช้านะคะ
Va? Ja. Nu är det varmt idag.
<laughs> เบิ่งค่ะทุกคน ผักข่อยกำลังจะโป่งค่ะแม่นปล่อยไก่ออกมา เขาก็จะมาเคลียร์นะคะ มันก็จะทำลายผักข่อยนะคะ เสียงนกได้ยินบ่คะข่อยเห็นตั้งแต่ใบไม้ติงหม่องนกอยู่นะคะ แต่ว่าข่อยบ่เห็นโตนะคะ พอมี เอฟ ซี บอกว่าได้ยินแต่เสียงนกไทยตัวนกให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นข่อยหาตัวนกบ่เห็น <laughs> ค่ะทุกคน ไปค่ะเราไปนั่งจิบกาแฟอยู่เทิงบันได
Va?
มาค่ะทุกคนมาจิบกาแฟตอนเช้านะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีค่ะเอฟซีทุกค
สวัสดีครับเอฟ ซี
น
Mhm. Nu är det fin morgon.
แดดดีดีค่ะทุกคน
Mm. And she can go in because she don't, she running away, go in. Hello.
อืม <laughs> They wanna come outside because long time ago.
<laughs> No, they don't have, no, they don't have any food. Maybe some mouse in there and eat also. I don't know.
You forget yesterday?
Forget what?
Forget give them more.
Nej, now, I see now it's empty.
Mm. How uh, många grader idag? Twenty-five.
I don't know.
<laughs>
Nej, sjutton. Nu, sjutton. Seventeen.
อืม ตอนเช้านี้อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศานะคะ เมื่อวานนี้ตอนกลางวันน่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาค่ะทุกคน แต่ยามมื้อแลงตอนที่ข้อยไป อ่า พรวนดินน่ะ ดอกไม้น่ะ อ่า สิบ องศานะคะ กันกะ แต่ว่าก็บ่หนาวดอก อากาศวีวีพอดี
Mm.
ดอกเดซี่ข่อยกำลังจะบานนะคะ
Va?
Daisy what was the name in uh, Svenska?
Margueriter.
Margarita.
Mm. Marguerite.
Marguerite.
Marguerite, same like my sister.
โอเค
Mm.
Marguerite.
What never? Yes.
<laughs> เบิ่งค่ะ
Hey, where you come?
อืมเบิ่ง
Iceland.
เบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งผิวข่อยกับพ่อใหญ่
Mm.
พ่อใหญ่เราตากแดด
You know, bli brown in Ica.
แน่อยู่ในอันห้างน่ะมันก็บ่บราวน์ล่ะเขาเปิดแอร์ยามร้อน
See, butterfly. Yeah.
อ๋อ butterfly
This one have a seed, see?
อืม yeah
Honung.
อืมนั่นล่ะค่ะ
Mm.
<laughs> ปลาขาว
Sometimes we have big one like this.
Yeah.
Jättefina. Kanske senare, jag vet inte. They sleeping.
อืม ปลาขาวมาเบิ่งต้นเดซี่น้อยนะคะกำลังจะออกดอก
Blommar de.
ทุกคนนี่ดอกเดซี่ข่อย อันนี้นะพ่อใหญ่ว่า
I cut this dead one.
พันน้อยว่าซั่นค่ะ โอเค honey I can cut it พ่อใหญ่ว่า
Två stycken. Här är två stycken.
บอกข่อยเอากรรไกรมาตัดอัน ต้นกุหลาบที่มันแห้งนะคะเนี่ยค่ะ
What look nice.
เห็นบ่มันใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ นี่แหละ อันพ่อใหญ่ว่ามันเป็นพันธุ์น้อย ถ้าพันธุ์ใหญ่น่ะ มันจะสวยงาม มันจะสูงว่าซั่นค่ะทุกคน นี่ก็มีแต่พันธุ์น้อยแค่นี้แหละ ทุกคนมีข่าวเศร้า พ่อใหญ่ฝรั่ง เอาผักหญ้าเอาผักไปให้ไก่อยู่ข้างนอกนะคะ ไก่เฒ่าเดสมอลเล่แล้วค่ะทุกคนไก่ตัวนี้น่ะอายุแปดปีแล้วค่ะตั้งแต่ข่อยมาอยู่ใหม่ๆนะคะ แปดปีกว่า นะคะเดี๋ยวนี้ก็สิเหลือไก่บ่หลายตัวแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะมันเบิดอายุไข น่าสงสาร
Ja, they take off the head.
โอเค
Yeah, some animal take the head.
โอเค
Jag kastar i skogen.
อืม
So they don't have to go here. Mm-hmm. Some animal, same like Robert is sometimes.
อื ม
And Ronja, they take alla.
ทุกคนแล้วว่า
Även mössor. But it's not easy.
แล้วว่าไก่บ่ได้เฒ่าตายเมียน มีสัตว์มากัดมันนะคะมิ่งนะคะทุกคน ว่าลูกซ้ายของลูกซ้ายเราน่ะก็ตาย ย้อนมิ่งมากัดนะคะ สวยหรือเปล่าคะทุกคน แมลงผึ่งมาตอมเราเด้ค่ะทุกคนเนี่ย ตัวผึ่ง <laughs> เอาล่ะค่ะมันจะจะรกแน่นะคะเพราะว่า อ่าหม่องนี้ก็จะบ่ให้พ่อใหญ่น่ะตัดหญ้าออกพอค่อยเอา อ่าเมล็ดดอกไม้น่ะมาหว่านนะคะรอให้ฝนตกอีกก่อนให้มันเกิดก่อนนะคะให้มันเป็นป่าอยู่นี่แหละ นะคะ ดอกไม้นี่ก็เอาของห้างมาจากที่ทำงานแล้วค่ะ นั่นแหละ มื้อนี้ยังว่าในรดน้ำนะคะเดี๋ยวตอนเย็นๆจากน้อยค่อยจะรด นะคะสวยไหมคะ พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วเสาใกล้รถตายอีกแล้วตัวนึง <laughs> Ja, precis. พ่อใหญ่แล้วว่าข่อยกับอ่าดอกไม้อ่าแมกโนเลียนะคะมาอ่าอยู่บ้านแล้วเน่ะในเวลาเดียวกันว่าซั่นค่ะทุกคน สองพันสิบหก eller femton?
femton.
Femton. Nej, femton.
We go down in uh,
Yes.
Karlskrona and
Yes, I remember.
yeah.
อ่า
We can go same place and looking.
โอเค อ่าพศสองพันสิบห้าตอนที่ข่อยมาท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าอ่าตอนนั้นข่อยมาอยู่นี่สี่เดือนนะคะข่อยเฮ็ดวีซ่าสามเดือนนะคะทุกคนแต่ว่าข่อยกับพ่อใหญ่น่ะจำมื้อที่ไปต่อวีซ่าผิดนะคะ แล้วทีนี้ทางอ่าอ่า migration ก็เลยอ่าต่อเฮ็ดวีซ่าให้ข่อยเพิ่มอีกเดือนหนึงนะคะ ตอนแรกที่ข่อยอย่ามันถูกจับติดคุกย้อนวีซ่านั่นแหละค่ะทุกคนที่เคยออกคลิปให้ทุกคนฟังนั่นแหละค่ะ นั่นแหละก็เลยพากันไปซื้ออ่าอ่าต้นดอกไม้มาสี่ต้นนะคะทุกคนอีกอีกสองต้นหนึ่งเป็นเป็นชนิดอื่นนะคะ แต่เอามาปลูกแล้วก็บ่ได้ดูแลรักษานะคะ ทุกคนนั่นแหละ แล้วที่นี่ต้นนี้ก็มาออกดอกปีนี้ก็เลยดีใจแฮงนะคะ
I don't understand why it takes so long time before <laughs> make flower.
Because we don't take care, honey. I I think so. อืม นั่นแหละ
We can go look in tisdag when we come from Oskarshamn. We can stop in Blomsterlandet.
Yeah, uh, we can do.
Bara stanna och titta.
อ๋อ
I, i, väldigt nära E tjugotvå.
อืม โอเคพ่อใหญ่สวนข่อยว่ามื้อวันอังคารน่ะ อ่า ตอนไปโรงพยาบาลกลับมาก็แวะเบิ่งอยู่ร้านน่ะที่เขาขายนะคะทุกคน
Maybe it's wrong time to plantera, I don't know.
อ่า
Nej, varför?
No problem, we can plantera mer. Maybe two three year they coming.
Ja, in Sweden they must have good root before the winter.
อืม Yeah. อืม
And I see one woman, she sell uh, uh, jordgubbsplantor, fem kronor.
Where? Very cheap.
Halltorp, vid där Rasmus bor.
Okay. อ่าฮะ
Jag skriver och frågar vilka sorter. Och
อืม
hon sa det är många blandade, olika.
โอ้ย Nej, we have redan, we don't need honey.
Ja, men I wanna have.
อืม
We see.
อืม
Maybe de är slut.
ค่ะทุกคนเบิ่งผิวข่อยกับพ่อใหญ่ด้วยค่ะ <laughs> พ่อใหญ่จนว่า brown ข่อยก็ขาวนะคะ
Mm.
เพราะว่าบ่ได้ตากแดด
Ja.
ฝรั่งก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ เวลาแดดออกก็จะสะออนแดดพากันตากแดดว่าซั่นนะคะ
Mm. Yeah, I come from Caribbean.
<laughs> ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชม กิจกรรมตอนเช้าวันหยุดนะคะบูดินเกียแม่
Jaha, jag lång
you remember?
Ja.
Yeah.
You see, Bodil?
Yeah, I see he uh hon han sa till det
Mm. Mm.
igår hon kommer handla.
Mm. Okej.
Ja.
See?
ค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้อ่ามาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye.